สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมหวานข้าวโพดสาคูกินเองง่ายๆค่ะ ข้าวโพดเหนียวนุ่ม หอมอร่อย น้ำกะทิเข้มข้นหอมมัน หวานกำลังดีค่ะ ส่วนเม็ดสาคูก็สุกใสทั้งเม็ดเลยนะ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำข้าวโพดข้าวเหนียวที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ พอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะนำข้าวโพดมาฝานกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการฝานข้าวโพดนะคะ ก็ให้เราฝานได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าฝานถึงแกนแล้วมันแข็งนะคะ ก็แนะนำให้ฝานเอาบางๆก็ได้ค่ะ ส่วนของเราก็จะเอาถึงแกนนะ เพราะเสียดายค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวที่เป็นข้าวโพดใหม่นะคะ ก็จะไม่แข็งค่ะ ตอนนี้ก็ได้ฝานข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มต้มสาคูกันเลยค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กสีขาว ต่อไปก็ตั้งน้ำค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็เปิดไฟแล้วนะ ใช้เป็นไฟแรง จากนั้นก็ใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกันค่ะ เพื่อจะได้ช่วยเพิ่มความหอม พอต้มมาจนน้ำร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำใบเตยออกก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะทยอยใส่เม็ดสาคูลงไปต้มค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทยอยใส่ลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดสาคูจับตัวกันค่ะ ใส่ลงไปเสร็จเราก็จะคนค่ะ ในขั้นตอนนี้คนให้ถึงก้นหม้อ เพื่อไม่ให้เม็ดสาคูติดก้นหม้อค่ะ พอคนเสร็จเราก็จะต้มไปจนกว่าเม็ดสาคูของเราจะลอยตัวขึ้นมาหมดนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็แนะนำให้ปิดฝาหม้อไว้ด้วยค่ะ หรือใครจะไม่ปิดก็ได้นะ ในส่วนของเราก็จะปิดค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดแก๊ส เสร็จแล้วเราก็จะต้มเม็ดสาคู สิบห้า นาที ในขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมแวะมาคนด้วยนะ เราก็จะคนอยู่ที่ สองถึงสาม รอบค่ะ และในขั้นตอนการคนจะต้องคนให้ถึงก้นหม้อด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เม็ดสาคูติดก้นหม้อ ตอนนี้เราก็ได้ต้มเม็ดสาคูครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สเสร็จเราก็จะคนเม็ดสาคูด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เม็ดสาคูติดก้นหม้อ พอคนเสร็จแล้วเราก็จะแช่เม็ดสาคูไว้ในน้ำแบบนี้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าเม็ดสาคูของเราสุกใสแบบนี้เลยนะ ปิดฝาหม้อค่ะ แล้วก็แช่เม็ดสาคูไว้ในน้ำแบบนี้ สิบห้า นาที เพื่อให้เม็ดสาคูได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้ก็ได้แช่เม็ดสาคูไว้ในน้ำครบเวลาแล้วค่ะ ลักษณะเม็ดสาคูก็มีการบวมน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าเม็ดสาคูของเราสุกใสทุกเม็ดเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำเม็ดสาคูไปล้างน้ำกันเลยค่ะ ส่วนวิธีล้างเม็ดสาคูนะคะ เราก็จะล้างผ่านน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างเม็ดสาคูเสร็จแล้วค่ะ เม็ดสาคูของเราก็สวยมากเลยนะคะ สุกใสทุกเม็ดเลยค่ะ ในส่วนของเม็ดสาคูเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำน้ำกะทิกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะตั้งหม้อใส่หางกะทิลงไปค่ะ ยังไม่ได้เปิดไฟนะ ส่วนกะทิเราใช้เป็นกะทิคั้นสดค่ะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องได้นะ จากนั้นก็ใส่เกลือ ข้าวโพดข้าวเหนียวที่เราฝานเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดแก๊สในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน พอเปิดไฟเสร็จเราก็จะคนด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนบ้างพักบ้างค่ะ จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้หางกะทิต้มข้าวโพดไปจนกว่าจะสุกดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครใช้เป็นข้าวโพดดิบเหมือนแม่ครีม แนะนำอย่าเพิ่งใส่ตัวน้ำตาลลงไปค่ะ เพราะในส่วนของน้ำตาลจะไปรัดทำให้ข้าวโพดของเราไม่สุกค่ะ แต่ถ้าใครใช้เป็นข้าวโพดต้มสุกแล้วก็สามารถใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ ส่วนของเราเป็นข้าวโพดดิบนะคะ ก็จะยังไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้เวลาต้มข้าวโพดมา ห้า นาทีนะคะ ก็จะได้ลักษณะข้าวโพดแบบนี้เลยค่ะ เม็ดข้าวโพดก็สุกดีแล้วนะคะ พอสังเกตว่าเม็ดข้าวโพดสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามชอบ ในส่วนของน้ำตาลใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มไปจนกว่าน้ำกะทิจะเดือดขึ้นมาอีกรอบ พอต้มน้ำกะทิเดือดขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีฟองแบบนี้ เราก็จะตักฟองออกให้หมดค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำให้ตักฟองออกนะคะ ถ้าไม่ตักฟองออกก็จะทำให้ขนมหวานของเราเสียง่ายค่ะ พอตักฟองออกหมดแล้วเราก็จะนำสาคูที่เราพักไว้นะคะ มาใส่ลงไปผสมกันเลยค่ะ พอใส่สาคูลงไปเสร็จก็คนด้วยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่เป็นหัวกะทิค่ะ ในส่วนของกะทิเราใช้เป็นกะทิคั้นสด ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จได้ค่ะ พอใส่หัวกะทิลงไปเสร็จก็คนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มไปจนกว่าน้ำกะทิจะร้อนขึ้นมา ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะคะ เอาแค่น้ำกะทิร้อนก็พอค่ะ พอน้ำกะทิร้อนขึ้นมาแล้วเราก็จะปิดแก๊สค่ะ จากนั้นก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน พอขนมหวานคลายร้อนค่อยมาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำบวดข้าวโพดสาคู สูตรนี้ทำง่ายอร่อยลงตัวค่ะ ตัวข้าวโพดก็มีความหอมเฉพาะตัว และเนื้อข้าวโพดก็เหนียวนุ่มมากเลยนะคะ ส่วนเม็ดสาคูก็หนึบๆ น้ำกะทิก็เข้มข้นหอมมันหวานกำลังดี อร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ